ครับผม
ละ
ขอบพระคุณนะ
มา
พี่น้อง
มา
ที่สนับสนุนในที่ม่านเสียงอีสานอีหยังอีกเนาะบาดเนี่ยเนาะ
มา มา
โอ้ยไทยบ้านได้คือบ่ฮู้จักความแต่เนาะบาดนี่
โอ้ย
ถามหาสิแตกยังก่อน
อันยาย
อย่าฟ้าไปอย่าไปอย่าไปไปยังไงเนี่ย
มาละ
ไปนะ
ยายยายยาย
ฮะ
ออกมาหยังเลยเนี่ย
เอา
เจ้าไทยบ้านไหนเด้อน่ะ
มานนไหวน้องว่าซ้อ
โนนไหวหนองบัวซ้อ เขานางเบิงทั้งหน้าทั้งหน้าเจ้าพากันขึ้นมาหยังก็ว่าข่อย
โอ้ย
บ่ขึ้น
ก็ยังบอกบ่เสร็จยังบ่ทันได้ลาพี่ลาน้องอยู่
อย่าเฝ้าล่า
อัน
มันบ่ทันได้ตายอย่าเฝ้าล่า
นั่น
นี่ร้านข่อยเนี่ยร้านข่อย
เนี่ย
คือจังซี่สันดอก
จังไหนมาบอกกันดู
โอ้ย
เพลงหยังก่อวังหนึ่ง
เพลงวังนึงนี่ฮักอ้ายซำใด
แล้วแต่เขา
มัน
แล้วแต่เขา
คนเฮาฮักกันน่ะ
ยัง
คนเฮาฮักกัน
ไม่ยังอ่ะ
ผู้บ่าวผู้สาว นั่นล่ะ
นั่นละนั่นละ
อยากถามเบิ่งว่าเจ้าที่ฮักข่อยซ้ำใด
ผู้บ่าวถามผู้สาว
ในเนื้อเพลงนั่นน่ะ
คำมอส พรขุนเดช
แมน
คำมอสพรขุนเดช
ปีไก่กะแหล่แหล่ ปีนี้ แหล่ก็เก้า
เด้อนะบ่มีผู้ใดคือข่อยดอก
ขอเสียวชูฟังเด้อ
เอาเว้ามาข่อยสิฟัง
คือเดี๋ยวนี้นะข่อยกับหลานนี่เน่าแล้วเน่าอีก
คือว่าจังซั่น
มันบ่ได้ออกจากเที่ยนี่แล้ว ว่าสิออกมาแต่4 ทุ่มยังบ่ทันได้ออกอยู่
เอาจังสี่สายใหญ่
คนไม่ว่าเสียวหลานข่อยมาลองเพลงนั่น
เนี่ย เอามันห้องเพลงเป็นอยู่เตี่ย
ลองเป็นข่อยก็บ่เข้าใจคือกันว่าหลานข่อยจักสิเป็นกระเทยหรือสิเป็นผู้ชาย
เอาก็เบิ่งจังสี่ก็ฮู้แล้วว่าจะต้องไปนั่นนี่หยังมันก็ฮู้อยู่แล้วว่าเป็นนี่หยัง
ข่อยก็บอกมันอยู่ว่าล่ะมึงจะสับสนในโตเจ้าของได้ล่ะ
บอกมันเนี่ยอย่ายิ้มหลาย
ไปหยัง
เวียนเขียวมันกูอยากกินข้าวโพด
เอาจังสี่ยาย
คือว่าจังสั้นอ่ะ
มันในหลาย
เจ้าให้ร้านเจ้าแสดงความสามารถหน้าเวทีเต็มที่คอยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนคอยฮ้อน
ยัง ไปแล้วแต่เจ้า
เอาอีกแล้ว โอ้ยเนาะเว้าง่ายเนาะ
อ่ะสวัสดีพี่น้อง
หวัดดีพี่น้อง
จ้า บักฮอด
อะไรครับ
พี่น้องกสิหูจักว่า
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ
ทั้งซุ้มคอยกสิจัดให้คือกันเอามาไหม
ไม่หยังงูนี่
เงินเหรอ คือจังซี่
ว่า
ร้านคอยเนี่ย มันอยากเชิญห้องเพลง
อยากห้องเพลง
อยากแสดงความสามารถ
ความสามารถหลาย
แมน
หลายซ้ำไหน
ว้ายตับพี่ฮอดบอย
ไม่หยังเนี่ย
ความสามารถมัน
ที่
ขอยก็เลยว่าเอาจังซี่สละ ขอโอกาสเวลาของแม่นกน้อยเนาะ
ซื้อหยัง
อันฮอส
ฮะ
ฮอส
ไม่ใช่ก็มิส
เอาฮอส อันนั้นก็มอส ขอยก็เลยว่าอยากให้มันแสดงฮอสตอมี่
ฮอต อันนั้นมอส
อันนี้ จืน อันนี้ก็ชาลีส
จุ้ย พี่น้องเพิ่นรู้จักไว้แล้ว
แล้ววันนี้เสือสุฟังเด้อล่ะเป็นนักร้องเป็นนักแสดงนี่ต้องตั้งใจทำงานเด้
ค่ะ
โอ้ยว่าขา
ต้องฮะ
พะนะ
จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอยู่เนี่ย ฮะ
จ้าค่ะ คนหาจะของยังบ่พออีกค่ะ
นั่น
คนหาเจ้าของยังบ่พอ
ค่ะ
ถ้ามึงแต่งตัวแบบนี้มึงจะไปห้องน้ำผู้เดียวเด้อ
ไปยังอ่ะ
เอาบริขึ้นมาเดี๋ยวกูจะบอกให้ มันไล่หลายนี่อยู่นี่
บ่ไปยังดอกละ
อันโอ้อีแม่เพิ่นเอาเงินมาแจกเพิ่น
เอา ค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยแม่มาแต่ฟังเวียงบุตรนี่เมื่อนั้นก็ไปพ่อกันอยู่เวียงจันทน์เนาะจ้าบ่มีโอกาสได้คุยกันเพราะว่า
ฮอตฮอตฮอต
ทั้งอันเพิ่นก็ห้ามเนาะบ่ให้ออกไปหา
บ่
จ้ะ
สาธุอีแม่
ขอโทษได้อี
ขอบคุณหลายๆแม่อยู่ดีมีแห้ง
แม่มาจากคน มาส่องคือเก่า ฮะ มื้อนี้มาสิ
<laughs> มาเมื่อนี้มาสี่คน
เมื่อวานอันไปเวียงจันทน์เมื่อนั้นไปสองแต่ว่ามื้อนี้มาสี่คน แม่ สิซี่เลยวะ
ยายจื้นร้านเจ้านี่ล่ำเป็นล่องเป็นอยากมาแสดงความสามารถ
แมน
แม่นกเปิดโอกาสให้เบิดทุกคนผู้ใดมีความสามารถ
นั่น
ขึ้นมาทั้งเวทีกล้าแสดงออกโอเคเลย
ด่าสิลองเพลงหยังมือนี่
ยังก็ค่ะ
สิลองเพลงหยัง
จูบจิ้มค่ะ
ฮะ
จูบจิ้มค่ะ
จิมนี่ภาษาไทยเขา
ว้าย ระมัดระวังกันเว้ากันจ่า
เพลงหยัง
ยายมันหลุดออกมาป่านนี้
เป็นหยัง
ว้าย พระสีสือก
พระสิศึกแม้แต่พระก็ยัง หนา
เนี่ย เพิ่นมาย้ำได้อยู่เนี่ย
วินโย ติ บ่มีพระองค์ใดดอกเทศวิน
โอ้
เสียก
โอ้ยตายมาดิมาดิมาดิ อัน ห้องเพ่ง ยังก็
จูบจิ้มค่ะ
จุบ
จูบจิ้ม
จุบ
จ้อย เอาขึ้นเป็นจังซี่วะ
ล้วนมือนี่ล้วน
ล้วนตัว
เลือดจ้ะ
จักหน่อยกับจักหน่อยจักหน่อยแขวสีเฮีย
ว่าเป็นหยังดอกเรียนสองมือนี่บ่ได้เอาค่าโตจักบาท
โยนไข่บ่
ใครสอด
บ่ท่านพ่อบ่ท่านพ่อมองบ่สู้โยนไข่
ย่าสอดย่าสอดย่าเบา
ฮะ
อันนั้นก็จักมันหยังเลยสินุ่งดีๆก็บ่นุ่งดิ
เสียวบ่คาซีนเด็ก <laughs> เสียว
กสิเถอะ
เมื่อ
บ่คาซีนเด็กอ่ะ
นั้นออกก้อนให้นักดนตรี500 4 มือแล้วต้องออกดอกเอา700มือนี่
โอ้ยเขาไม่ได้ขึ้นยากจักเม็ด
นัก เป็นหยัง
พูดน่ะเสียงอีสานแฟนคลับกำลังเสียงว่าหายยืนคาซีนเด็ก
แมน นกบ่ได้คืดยากแต่ว่าคอยเนี่ย
เจ้าเป็นหยัง
คืดยากสิได้บ่หนนะ
เป็นหยังคือ
บ่คืดจังไดจักสิให้หรือว่าให้น่ะ
โอ้ยบ่ต้องห่วงมือเนี่ยเพิ่นให้อยู่แล้ว ให้หยังแล้วบ่ถามเนาะ
อันความสามารถมีอีหยังเด่นสู้โซกันหยังก็ยังเนี่ย
ให้หยังให้หยัง ให้หยังให้หยัง
เออ ให้หยังเดี๋ยวเอาไปขังใบคอกขึ้นนักดนตรีเด้
ให้เป็นดี
ให้เป็นโอ
อ่ะ
เอาเพลงหยัง
้
มาเพลงมา
เกาะ
อย่าเฝ้า
แม่ง
มันมีนักดนตรีอยู่ตีนี่
มีบ่มีนักดนตรียังไง
เอ้า ก็ไปยืนฟังอยู่ไกลๆนี่เขาว่ามันเปิดแผ่นผู้ได้เล่นน่ะ
มาก็เล่นอีหลีเนี่ยเนาะ
โอ้ยเขาเบิ่งแล้วมันบ่แมน เขาเบิ่งแล้วเบิ่งอีก
จัง
เบิ่ง
ปาดเสียงอีสานตกมาปีนี้จังสี่เลย
ใดจังว่าบ่แมน
เป็นจังไหนจังหวะสิ
ว่ามันเปิดแผ่น
เออ
บ่ได้เล่นสดพะนะ
เออ
เลี้ยวไปแล้วมาเอานักดนตรีอยู่ใส่อ่ะ อดเอาเด้อลาเด้อ บ่ท่านดอกเดี๋ยวกูมาทวงแค้นสูนล่ะ แกออกเบิดเลยแถวนี่แกออกเบิด แฟนเพลงมากก็บ่เห็นนั่น
เออ โดยเฉพาะมือกลอง
กันไว้วันเถอะ ปาดกันสิ้นกันคักเนาะ
อีก2 เดือนมั่งออกแถวนี่
เออ
คันว่า มันบังกะคันว่าความสวยงามกะสูลงมาเด่นข้างล่าง
เอาจังสั้นเลยบ่
เอาสั้นแล้ว
เอาดนตรีมาเบิ่งกันนะมันสมแสกไม่บ่ยะเนี่ย
เอาล่ะลองม้วน
สวัสดีค่ะ น้องจิ๋มมาแล้วจ้า เอาขอเสียงเสียงอีสานแฟนคลับหน่อยแล้ว
ไป
สายอยากละหายากอีหลีเกิดยุคไอทีชะนีต้องจือผู้ใส่และหน่อยคอยต้องเป็นฝ่ายตื้อแบบว่าเขาซื้อมือ
โอ๊ย
ซื้อคือตุน มาคำมาลูกแต่บอกกล้าจูบจิ้มกันว่าไอติมคือกาซิมกาดูอยากให้ไอจูบจิ้มเป็นการพิสูจน์อยากอมอยากดูดอมอมดูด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 ูดูดูดูมาพิสูจน์ได้เลย จูบจิ้มจูบจิ้มจูบจิ้มมันจำไอ้สิทำได้บ่แค่แก้มคือต่อไอ้อย่าทำเป็นใจงงงงงปานว่าคนบ่เคยไม่จนเชยเชยหรือเป็นกระเทยจังยัน มาคำมันลูกแต่บอกกล้า จูบจิ้ม คันว่าไอติมคือกาซิมคาดูอยากให้ไอจูบจิ้มเป็นการพิสูจน์อยากอมอยากดูดอมอมดูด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 ูดูดมาพิสูจน์ได้เลย จูบจิ้มจูบจิ้มจูบจิ้มมันเจ้า ไอ้สิทำได้บ่แกงแกงต่อไอ้อย่าทำเป็นเซยเงงเงงงะป่านบ่คนบ่เคยไม่เฉยเฉยเฉย หรือเป็นกาเทยและอย่างจิม ไอ้สิทำได้บ่แกงแกงต่อไอ้อย่าทำเป็นเซยเงงเงงะป่านบ่คนบ่เคยไม่เฉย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  หรือเป็นกระเทยและอย่างจิม ถ้าเห็นว่าเป็นกระเทย จูบเลยจูบจิม
เยอะ เอ้า
เป็นไดเป็นได
อืม
เป็นจังได
ปาดโทษ
เออเขาท่าเขาท่าเขาท่า
เป็นจังได
ได้ละเด้อคาสินเด้อวังหัน บอกเกี่ยวกันเด้อบ้านนี่
เอามาท่วงหนีกันนาหัน
อย่ามาทวงนี่เห็นบ่บอกแล้วว่าแฟนเพิ่นเสียมาให้แฟนเขาเสียมาให้เห็นบ่
โอ้ย ว่าแล้ว
ได้เท่าไรเจน
วาสนา
ไม่หยังบาดเดีย
ฮะ
เจ้ามาหยังอีกบาดเดีย
ไพ่เนี่ย
เอา ก็กูนดิ
ใช้กู
นี่
พี่กู
เอาเดี๋ยว
เอาอีปอบนี่แม่
เจ้าหลงคนได้ดิ
มันจะหลงยังไงนี่กูออกมาน่ะกู
กูน่ะออกมาแตะโดนแล้ว
เอาตกลงกันไปเลย
อันนี้กูอันนั้นมึง
เจ้านั่นมึง นี่กู
โอ้ย
หัวก็ออกมาอย่ามาทวงกันอย่ามาเอาของคอยไปตี
เออ มึงออกมานี่
เออ
กูมาดูหลาน
โอ๊ย
มึง
โอ้
อีปอบกูงง
โอ้ว่าให้งงอีหลีเว้ย
โอ๊ย ไม่
อันจะมาละก็ดี
อย่าง
ใช่ไหม
ยาย
ฮะ
มาละก็ดีคือกัน
เพลงในร้านคอยร้องไม่มวน
หลานยายจื้นห้องเพลง สุดยอด
เออเพลงบ่แม่นเพลงธรรมดาเด้เพลงมวนสำเด้
เพลงหยัง
เออ
หูจักบ่ซื้อเพลงซื้อหยัง
ชื่ออะไร
จู
ยาย
จูบจิ้มจูบจิ้ม
เอาภาษาไทยเขาว่า
แม่นี่ฮอต
จูบ
นี่ ปาดคือแตกตะหน่อยเถอะเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ ยายเขา
ฮอตฮอตรับรางวัลฮอต
แตกสาวไว้อีหลีนั่งนี่
เอาความตั้งใจอยู่หันคือว่าสิให้ยายจืน
เกิดว่าติเอาห้องอีกจักเพลงแน่เพิ่นว่า
จ้า
อันนี้ก็จูบจิ้มคือกันได้นี่ก็ได้
เขาคือสิเหลียวว่าเห็นกูเนาะ
มันเรียกให้ยาก็หูจักกันตัวว่ามอดนั่น คันมันมืด
เอามืดปะนาติมืดปะนาติ
มืดแล้วคันมันมืดก็มืด
มืด
กูฟังดูแล้ว
หยัง
มันสุดยอดจริง
สุดยอดนี่มันสิเป็น
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
มันสิเป็นยอด
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าขอลอง
ฮะ
บักฮอด
ค่ะ
อย่ามาเลียนแบบการเบปากแม่เด้อ อ้าวให้เบผู้เดียวพอแล้ว
เบปากยัง เบปากยังเป็นปกตินะ
เออเป็นยังไงอีก
เบปากนี่ยังเป็นปกติ
เป็นปกติ
คันเบธรรมดานี่สิเป็นเบแบบ
เบแบบไหน
แต่ว่าคันเบอิจฉานี่สิ
เป็นไหน บัดนี้ เบ
ขออย่างเดียวเด้อแกเว่าคำนี้
คำไหน
พอพออย่าเยอะ
อันยายจื้น
หนาวขิ้งไว้แล้ววันเถอะหนาวขิ้งไว้แล้ววันเถอะ
อย่าบอก
คอยสนใจบัตรเบนไหม
อย่า
เบพอใจเป็นยังไงก่อนเบพอใจ
เบพอใจเนี่ย
เบบ่พอใจบัตร เบบ่ถือเลข
โอ้สาธิตการเบปากวันเถอะ
ๆไหวนี่มันเก่งตัว
เก่งยัง
ลักษณะว่าพื้นคนเนี่ยเป็นยังไง
ลักษณะว่าพื้นคนน่ะ
เออ
บ่ต้องเบิ่งไผ
เป็นไงบอก
เว้าไปเลยความพอใจอยากเว้าไปโลด
เออ
ตาสิงเบิ่งพร้อมว่าเขาสิมาคือบ่มานะ
ตามนั่นละจืน
จ้า
เออมีความสามารถแล้วร้านเจ้า
จ้า
มานี่ล่ะ
เมื่อนี้มาหลายหลาย
มาอีกอยู่ติ
พอดีละย่ายมอดขึ้นมาเนี่ยกับแม่นกกับยูนี่
ทำไม
มันมีผู้มาสมัครหลายเสี่ยวหลานมาแข่งกับหลานยายจืน
เว้าอยู่นี่มีคนมาแข่งหลานข่อย
พอดีให้ยายมอดกับแม่นก
ไผล่ะคือเป็นแต่ยากแต่แค้น คือเป็นแต่ยากแต่แค้นแต่โอ้ยน้อพะนะ
โอ้
ลักษณะนี้มันต้องตะไวหรือผู้ไทย
ผู้ฟังเอ้ย
ดึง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 
โอ้ย
ตึง
คนไทย
ตึงตึงดึง
โอ้ยน้อลืมลาบ่เสียงนอตามสายลมมาบอนบอนหมอลำเลืองต่อกอดเสียงอีสานขนาดนี้เองโตไทยผู้ดีสิลืมแล้วลาไปนอสิลืมแล้วลาไปนอ เจ้าเอ้
เฮ้ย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 
พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยผีบ้า ผีบ้าผีบ้าผีบ้ามาแต่ใส่ เป็นจังใดจังมาจังมาจังสี่ หลานข่อยมันกำลังสิลองเพลงอีก เพื่อน อเพิ่นขอเพิ่นขอมาหลายเทียเจ้ามาจังใดหลานข่อยเลยบ่ได้ร้องเพลง
มึงถามมึงถามมึงถามเง่าโพดเขาฉีดตอบมึงเขาก็ตอบกับว่าได้ อีปอบ โอ้ยเอา
เอาไม่ยังอีบัตร
อ้าย หนอ ละทาน ผู้ฟังเอ้ย
โอ้มีหื้อนะแม่
โอ้หนอมาเป็นโตผู้เฒ่า ออกมาจังสี่เอาสุดหยังหนอมาใส่เบิ้ง มองใด
เอาจังสิ
มันก็คือผีบ้า
หยุดก่อนนะดนตรี มึงว่าเอาซะ
อีหากินมึงเอ้ย
มึงก็บอกเขาทำนองเขายังอยากถามอยู่
แน่แน่
เอา
โอ้ย หนอ
อีหาทางมึงเอ้ย
นั่น เอามาให้กันที่ยังวะ
มา ซ้ำหลายสุด
ปล่อย
ดึกอย่ามันถึกเด้อ เครียดมือขึ้น
ดึกไผบ่ดึกไปดึกถือตู้ ATM มึงระวัง
ถือไผกะสร้างเด้อย่านแต่กูดังกูสิเว้าหยังกับบ่ได้ว้าว
เป็นจังไดมาจังไดก็เว้าซาบัดนี้ บ่กวนเลยล่ะ
โว
ต่อไปนี้เป็นข่าวท้องถิ่น
ท้องถิ่น
ว่า
ผลมี
ถ้าท้องถิ่นนี่มันชีวิตสะดือเด้
มันเป็นทองแนวนี้
ท้องแบบใด
ข่าวท้องถิ่นที่เขาเว้าในวิทยุ
เออ
เออ
อย่าเยอะ
ต่อไปนี้เป็นข่าวท้องถิ่นผลปรากฏว่า
ว่างไหน
กระเทยภาคอีสานมีมากที่สุดที่จังหวัดยโสธร
อืม
กระเทยอุดรมีมากที่สุดในประเทศไทย
อืม
กระเทยดีย่อมเป็นสีแก่ชาติ
ถูกต้อง
กระเทยสะอาดต้องพกถุงยางอนามัย
อืม
กระเทยไทยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เห็นแก่ได้เพราะหาไม้ไม่ได้กระเทยไทยกินกันเอง
หาบ่ได้กิน
ขออวยพรให้กระเทยหน่อยกระเทยใหญ่กระเทยหัวโปกกระเทยเถ่าคืออีสาน โดยเฉพาะกระเทยอุดรที่มาเบิงเสียงอีสานภายในมือนี้
อืม
เข้าป่าก็ให้ไปลมขุมคำให้ลงไป
ใช่
ให้ไปตำกองเงินให้มังมีเงินใส่
เออเออ
อย่าเอาไว้บ่พ่อใจเอามีดพาผู้ใส่เห็นสีห้องดาซุ่มกระเทยหัก นั่นไงกว่ากู
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มองอะไร
ฮะยังล่ะไปแล้วบัดนี้
มองอะไรอยากเมื่อไหร่ก็บอกนะ
ว้าย
โอ้ย
อย่ามองฉันที่หน้าตา ถ้ายังไม่เห็นลีลาและท่าไม้ตาย
โอ้ย
ถ้าฉันเป็นไอติมแท่ง อยากรู้ว่าเธอจะแทงหรือเธอจะเลีย
โอ้โห
เอากับใครไม่สำคัญ เอากับใครไม่สำคัญ แต่อย่าลืมเราเอากันที่ศาลาข้างทางรถยนต์นะ
โอ้โห
ริมทางยังมีคนสร้างศาลาเหตุไฉนพี่ยาไม่ทำศาลาให้น้องพักใจ
โอ้โอ้อยากจะพักใจ
จ้า
เออได้เลยได้เลยเธอ
สร้างศาลาให้หน่อยสิ
จะเอาหลังใหญ่หรือหลังเล็ก
ศาลาอะไรล่ะ
เอาศาลาพักคนโดยสาร
บ่จังมันนี่มันต้องศาลาพักศพพุ่น
นั่นเจ้าบ่ว่าซ้อมกันมาอยู่กับบ่ว่า
แล้วบ่บังเจ้า
ว้ายอีเจือนยายมันคือหัวคือคนแท้
แน่
ก็บ่ได้หัว
เอาไผ่
ไม่ไผนั่น
สุคือเล่นเข้ากันแท้มื้อนี้ฮะ
แม่ยาเฮ็ดหนูเด้อ
โอ้ยอย่าว่าหนูเถอะ
ไอ้หนู
มานี่
โอ้ยขัดติดบ่วงกูปล่อยได้หนูแบบนี้
ไปจังไหนมาจังหยังก็มากับไผ
มานี่
มาบอกกัน
ใกล้ๆแม่
ดีๆไป
ไปแม่ละอีแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว